พาไปดูเบื้องหลังสยาโมถ่าย MV เพลงชาติหน้าจังว่ากัน
ดิฉันกลายเป็นนางเอก MV แกรมมี่โกลด์แล้วเหรอเนี่ย
location วันนี้ถ่ายที่วัดไทรใหญ่ค่ะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
กองของเราก็คืออยู่ในศาลาการประเรียนแบบนี้เลย
วันนั้นตื่นเช้ามากเลยนะคะ กองนัดแบบ 6-7 โมงแล้วก็แต่งหน้าทำผม
วันนั้นจำได้ว่ารีบมากเวลาแต่งหน้าทำผมคือน้อยมากๆทุกคน
ดิฉันก็รับบทเป็นหญิงสาวชาวบ้านทั่วไปที่แบบมาทำบุญเป็นประจำ
ซีนแรกนะคะก็จะเป็นซีนแบบว่าตักบาตรทำบุญแต่เช้าเลย
ในเรื่องก็คือยืนรอแฟนมารับค่ะทุกคนค่ะ
แต่แฟนที่มารับเนี่ยคือไม่ใช่พระเอกนะทุกคน
เอาแล้วไหนพระเอกนี่คือถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้เจอพระเอกเลย ยังไม่ได้เข้าซีนกับพระเอกเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นซีนที่แบบเปิดตัวแบบที่คนเห็นใน MV นะคะ หันมาแบบสวยๆ
คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดที่2แล้วค่ะทุกคน
และนี่เลยค่ะทุกคนพระเอกตัวจริงนะคะพี่ทีทีเร็กซ์ค่ะ
จริงๆพี่ทีเป็นศิลปินด้วยนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็คือมาเล่นด้วยกันเนาะ
ซีนนี้เป็นซีนที่น้องนางเอกจะมาบริจาคกระเบื้องนะคะ แล้วก็พี่พระเอกก็สะกดรอยตามมาบริจาคอากาศวันนั้นก็คือร้อนนะคะ
ด้วย
ทุกคนช่วงเที่ยงๆนะคะ คือร้อนมากต้องมีพัดลมติดตัว ส่วนอันนี้ก็คือต้องยืนบนแท่นนี้นะคะ เพราะว่าตัวเตี้ยเกิน
MV นี้ผู้กำกับบอกว่าอยากได้มูดแบบน่ารักน่ารัก